เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุขของการแสดงความรัก ความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดีและอยากให้เขามีความสุข เป็นที่รับรู้กันทั่วโลกว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันแห่งความรัก หรือ Valentine's Day ซึ่งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เรามักจะเห็นภาพถ่ายทางวัตถุท้องฟ้าที่นักดาราศาสตร์โพสต์ทางโซเชียลมีเดีย โดยวัตถุท้องฟ้าที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุด ก็คือเนบิวลาดอกกุหลาบ หรือ Rosette Nebula และเนบิวลารูปหัวใจ Heart nebula ซึ่งทั้งสองวัตถุนี้มีรูปร่างลักษณะที่สื่อความหมายเกี่ยวกับความรักได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น วัตถุทั้งสองก็ยังสามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ เนบิวลาดอกกุหลาบเป็นเนบิวลาชนิดเปล่งแสงที่อยู่ใกล้บริเวณกลุ่มดาวนายพราน ห่างออกจากโลกไปประมาณ ห้าพันสองร้อย ปีแสง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า ปีแสง ขนาดปรากฏบนท้องฟ้า หนึ่งจุดสาม องศาหรือประมาณ สอง เท่าของขนาดดวงจันทร์เต็มดวง ภายในเนบิวลามีกระจุกดาวฤกษ์ เอ็น จี ซี สองสองสี่ สี่ ที่เกิดใหม่มากมาย ดาวฤกษ์เหล่านี้มีอายุประมาณ สี่ ล้านปี ซึ่งสังเกตได้ง่ายกว่าแก๊สไฮโดรเจนโดยรอบ สำหรับเนบิวลาดอกกุหลาบนั้นมีค่าความสว่างปรากฏที่แมกนิจูด เก้าจุดศูนย์ เท่านั้น ซึ่งยิ่งค่ามากยิ่งสว่างน้อยตาเปล่าคนปกติมองเห็นต่ำสุดที่แมกนิจูด หกจุดศูนย์ ในสภาพท้องฟ้ามืดสนิท ดังนั้นการหาตำแหน่งของวัตถุนี้เราจำเป็นต้องอาศัยตำแหน่งของกลุ่มดาวและตำแหน่งของดาวฤกษ์ดวงสว่าง เป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งโรเซตเนบิวลา จากภาพตัวอย่างเราสามารถใช้กลุ่มดาวนายพรานบริเวณแขนของนายพราน เป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งโรเซตเนบิวลา หากสภาพท้องฟ้าใสเคลียร์มืดสนิทด้วยตาเปล่าของเราจะสามารถมองเห็นกระจุกดาวฤกษ์ซึ่งอยู่บริเวณใจกลางเนบิวลาได้บางๆได้เช่นกัน เนบิวลาดอกกุหลาบนี้เป็นกลุ่มหมอกเพลิงที่อยู่ห่างจากโลกเราออกไปถึง สองพันหกร้อย ปีแสง และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า ปีแสง ซึ่ง หนึ่ง ปีแสงมีค่าเท่ากับ เก้าจุดสี่หก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสอง กิโลเมตร ภายในเนบิวลามีดาวฤกษ์เกิดใหม่มากมาย ดาวฤกษ์เหล่านี้มีอายุประมาณ สี่ ล้านปีและจากการคำนวณของนักดาราศาสตร์พบว่าอาจจะมีดาวฤกษ์ที่มีมวลเท่าดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดวง สามารถเกิดขึ้นได้ในเนบิวลาดอกกุหลาบอันนี้ ในการถ่ายภาพชิ้นนี้โครแมนได้ใช้ฟิลเตอร์หรือแผ่นกรองแสงเพื่อแยกสี ซึ่งสีแดงที่กระจัดกระจายอยู่ในภาพก็คือรังสีจากอะตอมของซัลเฟอร์ เมื่อถูกกระตุ้นจากรังสีเหนือม่วง หรืออัลตราไวโอเลตอย่างเข้มข้นจากดวงดาวที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ และมีความร้อนสูงที่บริเวณใจกลางของเนบิวลา ส่วนสีเขียวคือแสงจากอะตอมของไฮโดรเจน และสีน้ำเงินคืออะตอมของออกซิเจน ภาพที่เห็นนี้ถือเป็นของมีค่าทางวิทยาศาสตร์ที่ปรากฏแก่สายตา ซึ่งจริงๆแล้วนักดาราศาสตร์ก็ใช้วิธีการย้อมสีภาพดวงดาวที่ถ่ายได้จากกล้องฮับเบิลเหมือนกัน เพื่อนำภาพที่มีสีสวยงามเหล่านี้มาหากลุ่มควันหรือก๊าซต่างๆบนอวกาศ การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพ Rosette Nebula ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้แนะนำให้ใช้เลนส์หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีทางยาวโฟกัสในช่วง สามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่สามารถเก็บภาพเนบิวลาได้ครอบคลุมทั้งวัตถุที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนล้นเฟรมมากเกินไป โดยเราควรหาขนาดมุมรับภาพก่อนการออกไปถ่ายภาพก่อนเสมอ สำหรับการถ่ายภาพ Rosette Nebula ด้วยกล้องถ่ายภาพดิจิตอลแบบ full frame กับกล้องโทรทัศน์ขนาดทางยาวโฟกัส หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเราสามารถใช้โปรแกรม Stellarium ในการคำนวณมุมรับภาพได้ และต่อมาคือเนบิวลารูปหัวใจ หรือ Heart nebula เนบิวลาหัวใจเป็นเนบิวลาชนิดเปล่งแสงอยู่ในกลุ่มดาวค้างคาวห่างจากโลกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีแสง ประกอบไปด้วยกลุ่มฝุ่นและแก๊สที่เรียงตัวกันในห้วงอวกาศ มองดูคล้ายหัวใจสีแดง มีขนาดแผ่ขยายออกไปถึง สองร้อย ปีแสง ปรากฏบนท้องฟ้ากว้าง สองจุดห้า องศา หรือประมาณ ห้า เท่าของดวงจันทร์เต็มดวง บริเวณใจกลางหัวใจมีกระจุกดาวเปิดซึ่งเป็นดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมาก กำลังปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล จนทำให้แก๊สที่อยู่รอบๆดาวแตกตัวเป็นไอออน แล้วเปล่งแสงสีแดงออกมา เนบิวลาหัวใจเกิดจากการรวมตัวกันของพลาสมาไอออนของไฮโดรเจนและอิเล็กตรอน จนกลายเป็นราชินีประจำท้องฟ้า สมาคมดาราศาสตร์ไทยได้ออกมาเผยภาพเนบิวลารูปหัวใจ ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆ หมอก แก๊ส และพลาสมาในอวกาศที่รวมตัวกันเป็นรูปหัวใจ ซึ่งเนบิวลาหัวใจนี้อยู่บริเวณแขนเพอร์เซอุสแห่งกาแล็กซีทางช้างเผือก มองเห็นได้ในกลุ่มดาวค้างคาวหรือกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย และได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแคสซิโอเปีย ทั้งนี้เนบิวลารูปหัวใจถือเป็นเนบิวลาเปล่งแสงที่เกิดจากการรวมตัวกันของพลาสมาไอออนของก๊าซไฮโดรเจนและอิเล็กตรอนอิสระ สำหรับเส้นขอบสีแดงของเนบิวลารูปหัวใจและโครงร่างภายนอกนั้น เกิดจากการเปล่งแสงของมวลสารระหว่างดวงดาว สลับกับแถบฝุ่นควันมืด และรูปร่างของเนบิวลารูปหัวใจนี้เกิดจากการพัดของลมสุริยะ และเกิดจากการแผ่รังสีจากดาวยักษ์เพิ่งเกิดใหม่ เนบิวลารูปหัวใจมีค่าความสว่างปรากฏแมกนิจูด สิบแปดจุดสาม เท่านั้น ซึ่งตาเปล่าเรามองไม่เห็น ดังนั้นการหาตำแหน่งของวัตถุนี้ค่อนข้างยาก การหาตำแหน่งวัตถุนี้เราจึงจำเป็นต้องใช้ตำแหน่งดาวฤกษ์ในการอ้างอิงตำแหน่ง จากภาพตัวอย่างนี้ เราสามารถใช้ดาวสว่างในกลุ่มดาวค้างคาวกับดาวสว่างของกลุ่มดาวยีราฟเป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งเนบิวลารูปหัวใจ ซึ่งจะอยู่ระหว่างดาวสว่างของสองกลุ่มดาวนี้ จากนั้นเมื่อได้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงแล้วให้ลองถ่ายภาพด้วยความไวแสงที่สูงที่สุดของกล้องถ่ายภาพในเวลาสั้นๆ เพื่อตรวจสอบว่าเราหันหน้ากล้องไปถูกตำแหน่ง การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพเนบิวลารูปหัวใจนั้น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้แนะนำให้ใช้เลนส์หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีทางยาวโฟกัสในช่วง สองร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่สามารถเก็บภาพเนบิวลาได้ครอบคลุมทั้งวัตถุที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนล้นเฟรมมากเกินไป จากภาพตัวอย่างนี้เป็นการหาขนาดมุมรับภาพสำหรับการถ่ายภาพ Heart Nebula ด้วยกล้องถ่ายภาพดิจิตอลแบบ Full Frame กับกล้องโทรทัศน์ขนาดทางยาวโฟกัส สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทั้งนี้เนบิวลาคือกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สและพลาสมาในอวกาศ เนบิวลาคือกลุ่มของก๊าซและฝุ่นผงที่รวมตัวกันอยู่ในอวกาศ เนบิวลามาจากภาษาละติน แปลว่าเมฆ เพราะเมื่อเราใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูจะเห็นเป็นฝ้าขาวคล้ายกลุ่มเมฆ เนบิวลาเป็นวัตถุหนึ่งในเอกภพที่มีความสำคัญมากๆ เพราะดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ล้วนเกิดขึ้นมาจากเนบิวลาทั้งสิ้น เนบิวลาที่เราเห็นนั้นความจริงมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากๆ บางก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึงสิบปีแสง บางก็ใหญ่กว่าระบบสุริยะของเราถึงสิบเท่า เช่นเนบิวลาสว่าง เอ็ม สี่สิบสอง ในกลุ่มดาวนายพราน ซึ่งกำลังก่อตัวให้เกิดระบบสุริยะใหม่ สามารถก่อกำเนิดดาวฤกษ์ใหม่ได้นับพันดวง และเนบิวลาส่วนใหญ่จะไกลจากเรามาก นับสิบนับร้อยปีแสง แต่ไม่ไกลเกินระบบทางช้างเผือกของเรา เพราะเนบิวลาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก กำเนิดของเนบิวลานั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีด้วยกันหลายสาเหตุ แต่ในเบื้องต้นคาดว่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับการกำเนิดของเอกภพที่จะก่อกำเนิดดาวฤกษ์รุ่นแรกๆ และเกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์รุ่นแรกที่ทิ้งซากไว้เพื่อรอการกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ขั้นที่สองอีกครั้ง เดิมทีคำว่าเนบิวลาเป็นชื่อสามัญใช้เรียกวัตถุทางดาราศาสตร์ที่เป็นปื้นบนท้องฟ้า ซึ่งรวมถึงดาราจักรที่อยู่ห่างไกลออกไปจากทางช้างเผือก ตัวอย่างเช่นในอดีตเคยเรียกดาราจักรแอนโดรเมดาว่าเนบิวลาแอนโดรเมดา ซึ่งเนบิวลานั้นมีหลายประเภท จำแนกได้ตามลักษณะของการส่องสว่าง เช่นเนบิวลาสว่างที่เปล่งแสง สะท้อนแสง นอกจากนี้ยังมีเนบิวลาดาวเคราะห์ เนบิวลามือ และซากซูเปอร์โนวาอีกด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว